NEC Versapro แท็บเล็ต 2 in 1 หน้าจอใหญ่ น้ำหนักเบา ราคาเพียง 3,990 บาท กราบสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็มีแท็บเล็ตจากทาง NEC นะครับ เป็นแท็บเล็ตรุ่น Versapro นะครับผม รหัสตัวนี้จะเป็น VZH นะฮะ ซึ่งตัวนี้นะผมจุดพิเศษของเขาอีกอย่างนะครับที่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนแบบ multi-touch นะครับ หรือว่าจะใช้ต่อเมาส์หรือคีย์บอร์ดก็ยังได้นะครับ ก็เรียกว่าให้มาแบบจัดเต็มมากๆครับกับฟังก์ชันที่ครบขนาดนี้ feeling การ touch นะครับจะมีความลื่นไหลมากสเปคตัวนี้ครับผม CPU จะเป็น Intel Celeron นะครับผมเทียบแล้วก็จะแรงพอกับ Core i3 นะครับเทียบเท่า Core i3 เลย
และตัวนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับ Windows 10 อีกด้วย
RAM เนี่ยตัวนี้ให้มาถึง4 กิกนะครับผมสามารถนำไปอัพได้ถึง8 กิกหน่วยความจำนะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่ฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นแบบ SSD นะครับ ความจุอยู่ที่ 128 กิกนะครับ เรียกว่าให้มาเยอะแล้วก็แรงมากๆนะครับ กับหน่วยความจำชนิดนี้ ยังไม่พอครับผมอย่างที่เรารู้กันหน้าจอให้มาถึง 12.5 นิ้วเนี่ย ให้สีมาถึง 16.7 ล้านสีนะครับผมสีที่ตรงๆเนี่ยตัวนี้ทำได้นะฮะ ด้านกราฟิกตัวนี้นะครับผมให้เป็น Intel HD กราฟิกนะฮะก็สำหรับใครที่เอาไปเล่นเกมหรือว่าใช้ในสายงานด้าน motion graphic หรืออะไรเงี้ยอาจจะทำได้เล็กน้อย แต่ว่าทำได้ดีแน่นอนสำหรับด้านดีไซน์ตัวนี้ผมก็ต้องบอกเลยว่างานประกอบของเขาก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ด้านดีไซน์ของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบตัวเครื่องกันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ เริ่มจากด้านขวาก่อนเลยครับผม เป็นปุ่มสไลด์แบบ power นะครับที่เอาไว้สำหรับเปิดปิดเครื่องนะครับผมพอร์ต USB นะครับสำหรับต่อ Ethernet หรือเมาส์คีย์บอร์ดได้หมดเลย ฝั่งซ้ายนะครับผมพอร์ตแรกจะเป็นพอร์ตของสำหรับต่อสายแรนนะครับพอร์ต VGA ครับสำหรับต่อจอแยก อีก 2 พอร์ตนี้จะเป็น USB 3.0 นะครับซึ่งอ่านข้อมูลจะเร็วแน่นอน ไมค์กับหูฟัง 3.5 นะครับ volume up down ก็มีมาให้ แล้วก็ถัดมาเป็นพอร์ตชาร์จนะครับอันนี้สำหรับต่อล็อกนะฮะสำหรับใครที่ต้องการจะล็อกนะฮะ ปุ่มตรงด้านล่างเนี่ยครับจะเป็นปุ่มสำหรับปุ่ม home นะครับ ด้านหลังเครื่องครับเราก็จะเห็นว่ามีช่องระบายอากาศนะครับ เพียบเลยเพื่อทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่ร้อนนะครับผม ตรงนี้จะเป็นในส่วนของลำโพงนะครับที่จะมีมาให้ ถัดมาครับที่ต้องบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆในส่วนของตัวกล้องที่มีมาให้นะครับสำหรับใครที่ต้องการไปเรียนออนไลน์ต่างๆเนี่ยสามารถใช้ทั้งกล้องหลังตรงนี้นะครับผม แล้วก็กล้องหน้าตรงนี้นะฮะ สำหรับระบบ multitouch ตัวนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าน่าประทับใจมากๆครับผมต้องบอกว่าลื่นเทียบเท่ากับสมาร์ทโฟนราคาสูงๆเลยนะครับผมตัวนี้มันจบกว่าเพราะว่าระบบของ Word Excel ทุกอย่างมีมาให้ครบนะฮะเดี๋ยวเราลองในส่วนของตัวโปรแกรมต่างๆเริ่มจาก Word Excel อะไรอย่างนี้ให้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะณตอนนี้ผมจะไม่ได้ใช้ในส่วนของเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับสำหรับใครที่จะไม่ได้ต่อคีย์บอร์ดแยกครับตัวนี้จะมีคีย์บอร์ดเหมือนแท็บเล็ตทั่วไปเลยคุณสามารถพิมพ์ได้หมดเลย ทั้งไทยและอังกฤษนะฮะ ก็สามารถทำงานนอกสถานที่ได้นะครับผมแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ก็หายห่วงเพราะว่าสามารถใช้งานได้ค่อนข้างนานนะครับผมในส่วนของด้านการเข้าเว็บไซต์เนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่าก็ไม่ได้มีปัญหาเลยนะลื่นไหลดีไม่มีปัญหาเลยครับด้วย CPU ตัวนี้เทียบเท่ากับ Core i3 เนี่ยค่อนข้างจะแรงนะฮะคุณจะเห็นได้ว่ามันจะโหลดค่อนข้างเร็วนะครับผมในด้านการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยมันไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วล่ะเพราะว่า CPU มันค่อนข้างแรงนะฮะ ก็สามารถใช้เต็มจอได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของลำโพงเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับบางครั้งอาจจะต้องต่อลำโพงแยกด้วยอาจจะดีกว่าส่วนหน้าจอเนี่ยครับทำออกมาได้ดีมากๆและเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับสีสันเนี่ยไม่ว่าคุณจะดูหนัง Netflix หรือว่าแอปต่างๆเนี่ยมันทำงานได้ดีมากๆแล้วก็สีสันเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับทำได้ดีอยู่แล้วในด้านของเกมครับเดี๋ยวผมต่อเมาส์คีย์บอร์ดให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง จากที่ดูนะครับผม frame rate ต่างๆก็ ภาพจะไม่ได้ฉีกขาดอยู่แล้วเล่นก็มีความลื่นไหลดีครับไม่ได้มีปัญหาอะไร ด้านการเล่นเกมก็น่าจะหมดห่วงเรื่องนี้ครับ สรุปนะครับผมสำหรับใครที่กำลังหาแท็บเล็ตสักตัวที่เป็นมากกว่าแท็บเล็ตนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่จบนะครับในปี 2021 นะฮะตัวนี้คุ้มค่ามากๆกับสเปคแล้วก็ราคาแล้วก็ฟีเจอร์ที่มันให้มานะครับสำหรับใครที่สนใจผมก็สามารถทักแชทสั่งซื้อมาได้เลยนะครับผมตอนนี้จะมีโปรโมชั่นอยู่ที่ 3,990 บาทครับผมวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ